ถ่ายหรอกลืมพูดใหม่ นี่การกินข้าวของ สาวกัมพูชา ชื่ออะไร
คุณน
ซานสุคนนะครับนี่ซานสุคน สาวกัมพูชาจังหวัดพัตตบอง อำเภอปะเตียวกินข้าวกับม่อน ข้าวเหนียวจึกๆนะครับ เอาให้หมากินด้วยสงสารหมากระดูกมันอ่ะ
เฮ้ยมาไป เอาเลย
มีสงสารหมาด้วยนะครับแต่เหลือแต่กระดูกแล้วหมาคงกินไม่ได้ร้องไห้อีก น้ำตาหมาจะเป็นยังไงตอนติดตามตอนต่อไปครับ กินให้หมดนะเนี่ยข้าวนี่อร่อย เอ้าลองกินปลาส้มดูอร่อย นี่กินตึกนะครับ เขาเรียกงวบตึกนะครับงวบตึก ไม่ใช่ บายตึก โอเค โอเคติดคอแล้วตอนนี้ติดคอนะครับตอนนี้จะมองหาไม้แค่ฟันไม้กวาดไม่มีนะไม้กวาดต้องไปเอาไม้กวาดในป่ามาที่บ้าน ตอนนี้ร้องไห้อยู่ครับฟันติดข้าวเหนียวข้าวเหนียวติดฟันแกะออกไม่ได้ครับต้องเอาตีนแกะออก กินให้หมดเนี่ยอีกห่อนึงเนี่ย กินอีกเดี๋ยวหิว
ตัวเองกิน เออ เอ้ย
เอาเล็บแคะฟันด้วยนะครับกัมพูชาเขาไม่มีไม้แคะเขาจะเอาเล็บแคะนะปกติที่บ้านจะเอาตีนแคะด้วยเอาตีนตัวเองมาขึ้นมาแคะปากตัวเอง ตอนนี้เกาเหมือนลิงนะครับลิงชวานะครับชวาจะเกาแบบนี้แหละอินนิมอ่ะเกาทำปากด้วยทำปากด้วย เช็ดปากด้วยเช็ดปาก บอกง่ายๆตายเร็วๆ <laughs> คนไทยเขาบอกนะพูดง่ายๆตายเร็วๆครับ พอยัง2 นาที3 นาทีแล้วเนี่ยจะลง YouTube แล้ว
ลุงจะคุยอะไรวะ เอาไป โอ้ยติดเต็มปากเลย
ไปเอามาจิ้มฟันหน่อยนนต้นไม้เนี่ยเป็นดึงมา
เอาอะไรนะกินในกระบะ
ทำไมเรื่องเยอะจังวะ แค่นี้ก็แล้วครับคลิปหน้าเจอกันนะครับ